ต่อกันที่ข้อที่5นะครับ ข้อที่ 5 บอกว่าปล่อยวัตถุลงมาจากดาดฟ้าของตึกสูง 80 เมตร วัตถุนี้ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่จึงตกถึงพื้น และมีความเร็วขณะกระทบพื้นเป็นเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกผมจะหาเวลาก่อนนะครับ หาเวลา t จากไหนจากสูตรนี้ครับ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt ยกกำลัง2เนื่องจากว่าโจทย์บอกว่าปล่อยวัตถุนะครับคำว่าปล่อยวัตถุคือความเร็วต้นเนี่ยเป็น 0 เมตรต่อวินาทีนะครับ เอามาแทนค่า ก้อนนี้ u เป็น 0 เพราะฉะนั้นก้อนนี้กลายเป็น 0 นะครับ บวก1ส่วน2 g ข้อนี้ใช้เป็น 10 แล้วกัน และก็ข้อนี้ไม่มีความเร็วต้นในแนวขึ้นนะครับ กลายเป็นว่า g เนี่ยมีค่าเป็นบวกคือ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ แทนค่าไป t เท่ายกกำลัง2เนาะความสูงคือ 80 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นย้ายข้างไปนะครับ 80 คูณ 2 ได้ 160 160 หาร 10 เท่ากับ t ยกกำลัง2 t เดียวเนี่ยจึงเท่ากับรูท16 นะครับ คือ 4 วินาทีนั่นเอง อันที่จริงตอบได้แล้วเนาะ นั่นก็คือคอควาย แต่ว่าหาต่อนิดนึงนะครับ หาอะไร หาความเร็วปลายครับ หาจากไหน หาจาก v เท่ากับ u บวก g t ครับ เนื่องจากว่าเรารู้แล้วว่าความเร็วต้นเป็น 0 g ก็เป็น 10 นะครับ t เป็นเท่าไหร่ t เป็น 4 นะครับ แทนค่าเข้าไป กลายเป็นว่าความเร็วปลายที่ตกกระทบพื้นคือ 40 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงกับช้อยคอควายทั้งหมด